รัฐมนตรีอยากจะมาเรียกร้องให้พวกเราทุกๆคนมาสู้กับความท้าทายในการที่เราจะต้องมาช่วยกันขับเคลื่อนการศึกษาของเรา
เรามาร่วมกันยกระดับมาตรฐานการศึกษาทั้งประเทศ โอกาสของนักเรียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดใดๆ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โดยนายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท พร้อมคณะศึกษานิเทศ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้กำหนดนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียน ใช้แนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA เป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ผ่านศูนย์ PISA สพป.ชัยนาท โรงเรียนบ้านหนองต่อ เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัด ที่ดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA และดำเนินการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ทั้งระบบ
อ่าพร้อมกันนะครับอ่าทุกคนเข้ามาพร้อมกันแล้วนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
จากการขับเคลื่อนการดำเนินการร่วมกัน ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และสถานศึกษาในสังกัด โดยศูนย์ PISA สพป.ชัยนาท เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัด โดยผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน มีแนวทางการพัฒนา และส่งเสริมที่เป็นรูปธรรม นักเรียนได้รับการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ ตามสมรรถนะความฉลาดรู้ ในการเตรียมความพร้อมรับการประเมินระดับนานาชาติ PISA และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการยกระดับและเพิ่มศักยภาพของนักเรียน สู่ความเป็นเลิศด้านการอ่าน ตามแนวทางการประเมิน PISA ในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สู่ความเป็นเลิศตลอดไป
กับผมคิดว่าการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางข้างต้น เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนได้ ให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ และนอกจากนั้นผมยังใช้ gamification ให้นักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ตามนโยบาย Anywhere Anytime ของกระทรวงศึกษาธิการอีกด้วย และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐในการยกระดับและเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ
หนูรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แต่ละกิจกรรมช่วยให้หนูได้ฝึกคิด วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น
และครูยังได้นำ gamification มาใช้ในการเรียนทำให้ทุกอย่างสนุกขึ้นมากเลยค่ะ เกมที่ครูให้เล่นทำให้หนูอยากเรียน และอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ ที่สำคัญครูยังมีข้อสอบ ให้พวกหนูเข้าไปฝึกทำได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยค่ะ
มันว้าวมากเลยค่ะ
มันว้าวมากเลยค่ะ